Hmm.
ฮึ
Really haven't changed one bit, have you?
ไม่เปลี่ยนไปเลยนะที่นี่
Wow.
ว้าว
Hmm?
หึสายเข้า
Tobias.
โทเบแอส เฮนิก บ้านอะเป็นของนายแล้วนะ
Finally, after so long. Thanks, man.
ในที่สุด นานเหลือเกินกว่าจะได้ขอบใจมาก บ้านของเรา แต่ทำไมเป็นของคนอื่นมาก่อน เปิดเข้าไปข้างในฮะ
It's been
มันก็
years,
ผ่านมาเป็นปีแล้วนะ
decades at least,
นานมากแล้ว
since I've been inside this house.
ตั้งแต่ฉันอยู่ในบ้านหลังนี้
I lived here when I was just a kid,
ผมอยู่ที่นี่ ตอนที่ผมยังเป็นเด็กอยู่
with my family.
อยู่กับ ครอบครัวผม
My mom,
อยู่กับแม่
my siblings, my, uh,
อยู่กับพี่น้อง
my dad.
แล้วก็พ่อของผม
I received a call from Tobias telling me that they were finally ready with the repairs this morning.
ผมได้รับโทรศัพท์จากโทเบ แอส ผมว่าพร้อมแล้วที่จะซ่อมบ้าน ในเช้าวันนี้
Took them long enough.
ใช้เวลานานมากเลยนะ
<laughs> It's funny.
<laughs> มันตลกมาก
Even after what happened, and all that time away from home, it looks just like I remembered it to be.
หลังจากเรื่องทั้งหมดที่เกิด ขึ้น หลังจากที่ผมออกจากบ้านนี้ ไปแต่ผมยังจำได้อยู่
Is my memory that precise?
ผมจำได้แม่นมาก เออ
Uh, of course, things like the furniture and photos aren't here anymore, but
แน่นอน เฟอร์นิเจอร์ รูปภาพมันไม่อยู่ที่นี่แล้ว
hey,
แต่ว่า
can't blame anybody for that.
จะโทษใครก็ไม่ได้นะ
Right, right.
<sighs> โอเค
I guess I better use that memory for something useful.
ผมน่า จะใช้ความทรงจำที่มีอยู่ในเรื่องที่มีประโยชน์แล้วกัน
I don't have the full story,
ผมอาจจะเล่าเรื่องได้ไม่ ทั้งหมด นะ
nor do I know why it happened,
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
but
แต่ว่า
I can tell you how it started.
ผมบอกคุณได้ว่ามันเริ่มมาจากไหน
Everything else is up to you to figure out.
ทีนี้ก็อยู่กับคุณแล้วนะ ว่าคุณจะเข้าใจไหม
This is the story of the night I lost my home,
นี่ คือเรื่องในคืนที่ผมสูญเสียบ้านหลังนี้ไป
my childhood,
ช่วงในวัยเด็กของผม
and almost my family.
แล้วก็ครอบครัวผมด้วย
When Five Nights at Freddy's
เมื่อ Five Nights Freddy
just ended.
จบลง The Joy of Creation Story Mode เอาละฮะ เราอยู่กันในเกมนี้นะครับ The Joy of Creation Story Mode นะฮะ คือหลังจากที่เล่น FNAF มานะครับ ผมจำได้ว่าผมเคยเล่นเกมนี้ เป็นเกมที่เป็น fan-made นะครับ แล้วเล่นตอนนั้นเนี่ยคือประทับใจเกมมากเพราะว่าเรื่องราวค่อนข้างดีนะฮะทำออกมาได้ดี เหมือนเป็นเกมจริงเลย แต่จริงๆแล้วคือเรื่องราวของ fan-made นะครับ แต่ก็จำได้อีกอย่างหนึ่งว่าเกมค่อนข้างเล่นยาก แต่ว่าวันนี้นะฮะหลังจากที่เล่น FNAF มาผมก็อยากจะหาเกมเก่าๆของ FNAF มาเล่นดูนะฮะ เริ่มจากอันนี้แล้วกัน The Joy of Creation นะครับ ใน Story Mode ไม่แน่ใจว่าจะเล่นผ่านไหมนะ เพราะว่าจำได้ว่าตอนนั้นใช้เวลาเล่นนานมากๆ เริ่มจาก bedroom นะฮะ ห้องนอน ห้องนอนของเรา แต่เราไม่ได้นอน อ่านี่เสียงเราตอนเด็ก เขาเป็นอะไรไหมพ่อ
Uh, hello?
ฮัลโหล
What are you doing in our house?
นายมาทำอะไรในบ้านเราเนี่ย พ่อ เป็นไงบ้างเขาโอเคไหม
Yes, yes, he's okay. Don't worry.
เขาโอเคไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงหรอก
Confused? Uh, excuse me, sir, can you tell me your name?
เขาดูเหมือน งงๆหน่อยๆนะ ขอโทษครับคุณคุณคุณชื่ออะไรเนี่ย
Look, man, if you won't talk, I'm calling
ถ้าคุณไม่พูดผมจะเรียกตำรวจแล้วนะ
Barge into someone's house like this. Are
คุณเข้ามาบ้านคนอื่นอย่างนี้ไม่ได้นะเนี่ย
you help?
ให้ผมช่วยอะไรไหมคุณเจ็บไหม
I don't know. This man suddenly...
อาการคุณเป็นยังไงบ้างเริ่มแล้วฮะเริ่มอันนี้ไม่ใช่เรานะฮะอันนี้คือคนบุกบ้านเรา
Michael!
ไมเคิล
What?
อะอะไรนะ
I, um, I mean, my
เออผมหมายถึง
name, it's Michael.
ชื่อครับ
I'm
ผมชื่อไมเคิล
I, uh,
เออ
you, you asked me that
เออเมื่อกี้คุณถามผมไง
before.
พ่อไมเคิลเสียงเหมือนพ่อเลยอ้าว คนเดียวกันหรือเปล่า
What are you doing in our house?
แล้วนี่นายมาทำอะไรในบ้านคนอื่นเนี่ย
About to go down. I
พระอาทิตย์จะตกดินแล้วนะ
think you should be here.
นายไม่ควรมาอยู่ที่นี่
Yeah, I was just thinking that.
ใช่ผมกำลังจะถามเลย
You, uh, you, you
เออแต่ว่านายเนี่ย
roughed up.
ดูค่อนข้างแย่นะ
I,
เกิดอะไรขึ้นกับนายเนี่ย
I, I don't know.
เออเออผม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 ไม่รู้เหมือนกันครับ
I can't remember. I'm sorry, but, but I just,
เออผมขอโทษนะแต่ว่า ผม
I, I just don't know.
ผมไม่รู้จริงๆไมเคิลลุกขึ้นมาได้แล้ว นั่งบนพื้นทำไมเนี่ย พ่อช่วยไมเคิลหน่อยเร็ว อย่าปล่อยให้เขานั่งอยู่งั้นสิมันไม่ดีนะ
Oh, I, I mean, I, I guess.
เออโอเคโอเค ลุกขึ้นไหวไหมเนี่ย
I, I think so.
เออขอบคุณ ครับ
A bit. I, I just feel a bit
เออผมแค่ต้องการพักผ่อนแป๊บหนึ่ง
yes, dizzy. Come on.
มันรู้สึกงงๆหน่อยๆครับมึนหัวหน่อย โอเคเราก็ใจดีซะเหลือเกิน
After that,
หลังจากนั้น
Dad carried the stranger to our guest room.
พ่อก็พาคนแปลกหน้าไปที่ห้อง รับแขก
He thanked me for convincing my parents to let him rest in our house for a night,
เขาขอบคุณผมนะ ที่คุยกับคุณ พ่อแม่ให้ให้ช่วย เขา
or at least while I collected his thoughts.
ในระหว่างที่เขารื้อฟื้นความทรงจำเขาน่ะ
After that, Mom put me in bed.
หลังจาก นั้น แม่ก็พาผมไปนอน
I can't remember much about Michael,
ผมจำเรื่องเกี่ยวกับไมเคิลไม่ค่อย
but I knew he wasn't a bad person,
ได้หรอก แต่เขาไม่ใช่คนไม่ดี
or
นะ
at least he didn't look, you know,
คืออย่างน้อยก็ดูเหมือนคนไม่ใช่คนไม่ดีน่ะ
dangerous. I was young, so I guess I just didn't know any better.
ตอนนั้นผมเด็กด้วย แหละ
Certainly didn't know what a burglar was, that's for sure.
คือ ก็ดูไม่ออกหรอก ดูไม่ออกด้วยซ้ำว่าใครเป็นขโมย
Um,
แต่ชวนเข้ามาในบ้านเลย
not that I was implying he was, I never talked to him again after that.
เออผมก็ไม่คิดว่าจะได้คุยกับเขาอีกนะ
Well,
แต่ว่า
except for when the storm happened.
หลังจากที่พายุเข้ามา
That's when I woke up on my bed,
ผมตื่นขึ้นมาที่เตียง ของผม
and I saw them.
ผมเห็นพวกมัน พวกมันคือ Freddy Chica Foxy Bonnie <laughs> มากันหมดเลยใช่ไหม กด space bar เพื่อยืนขึ้นหรือนั่งลง คลิกซ้ายเพื่อเป็นการ interact กับวัตถุนะฮะ แล้วก็มองขึ้นไป ในระหว่างที่นั่งเนี่ยจะเป็นการหลับตากดคลิกซ้ายด้วยนะครับ <laughs> โอเค
It's me, Michael. And hey, don't say anything back to me, okay?
เสียงจากไมเคิล
There are monsters around that'll hear you if you do.
เสียงมาจากไหนก็ไม่รู้
Now, don't be scared, Nick, okay?
ไม่ต้อง กลัวนะ
Listen to me, and we can defeat those monsters, all right?
โอเคบอกว่ามี monster ขึ้นมานะครับไม่ต้องตอบกลับเขาฟังเขาอย่างเดียว
Okay, so these monsters might look, uh, uh, the fuzzy brown bear.
คนแรกคือ Freddy
Uh, he's at the window, Nick.
เจ้าหมีสีน้ำตาล
Uh, he'll peek inside. Close your curtains and keep them closed until you hear him leave, or else he'll get inside.
โอเคให้ปิดผ้า ม่าน เขาจะมาที่ หน้าต่างนะครับ มามองเรา
Uh, then there's Bonnie, the uh, ill-tempered big purple bunny.
บอนนี่ เจ้ากระต่ายบอนนี่นะฮะ
Uh, keep an eye on your door. He'll be there.
ที่ประตู
Uh, he's not shy at all. Uh, he will knock on the door to let you know he's there.
เขาไม่ อายหรอก เขาจะเคาะ ประตูก่อนให้เรารู้ ว่าเขามา
Once he opens the door, shut off the lights as fast as you can, Nick.
อ๋อให้ปิดไฟ ถ้าบอนนี่มา
He can't see you well in the dark, and he'll leave. Uh, oh, but make sure you're sitting down when you do that, all right?
อ๋อต้องนั่งด้วย โอเคโอเค
Okay, uh, then there's the chicken.
ต่อไปเป็นไก่นะ
Um,
ฮะ
that one's a little bit weird. Um, check the closets often. Uh, if she's peeking through, make sure to disable the lights.
อยู่ที่ ตู้
Uh, she doesn't want to be seen, but ignoring her doesn't help either.
อ๋อถ้าเกิดชิก้า มาต้องปิดไฟ ปิดไฟหมดเลยอะ
If she does catch you with the lights on, she'll scare you and stun you.
<laughs> เออ อ๋อถ้าเกิดเราเปิด ไฟคือเธอจะสตันเรา
Now, look, I, I know this is a lot to take in, little Nicky, okay?
ฟ็อกซี่อยู่ข้างล่างนะฮะ
You'll hear scraping from the bottom of the crib when he's there.
จะค่อยๆคลานขึ้น มา
Uh, be watchful if you see his hook on the back of your bed, 'cause soon enough he'll be right there next to the bed.
ด้านหลังของที่นอนเรา
Uh, don't look directly at him, Nick. Instead,
อย่ามองไปที่เขา
pretend to sleep. All right, just pretend to sleep.
ให้แกล้งหลับแกล้งหลับคือนั่งแล้วก็
Yeah, just lie down without moving too much.
เงยหน้าขึ้นคลิกซ้าย
Look up and close your eye. Don't open them until you know he's gone, okay?
ให้แน่ใจ ก่อนว่าเขาไป ก่อนแล้วค่อยลืมตา
Okay, uh, so to recap, um, Freddy is at the window, so if you see him peeking, close the curtains until he's gone.
โอเค เฟรดดี้อยู่ที่หน้าต่าง มองที่หน้าต่างนะฮะ
Uh, Bonnie will knock on the door and open it afterwards.
บอนนี่อยู่ ที่ประตู
Uh, disable the lights and sit down until he leaves.
ให้ปิดไฟ นี่ไงรูปบอนนี่
Chica will try to stun you by scaring you.
ชิก้าอยู่ ที่
So off your lights and don't pretend to sleep.
ชิก้าอยู่ตรงนี้ ปิดไฟเหมือน กัน
She'll think you're gone. And Foxy will appear under your crib and move upwards.
ฟ็อกซี่ อยู่ข้างหลัง
So when he's next to your bed, pretend to sleep until you hear him leave.
โอเคถ้า เกิดเขามาก็ให้รีบต้องปิดไฟ ไหมอะ
All right, you got all that? All right, good. Uh, listen, I have to go, little bunny.
เดี๋ยวนะ เฟรดดี้กับ ฟ็อกซี่ผมไม่แน่ใจ
Okay, just hang in there.
ว่าต้องปิดไฟไหม
They'll, they'll leave at six A M I'm sure of it.
อยู่ให้ถึงหกโมง
You can do this.
ปัญหาคือพวกเขามาได้ยังไงนายเป็นคนพาเข้ามาใช่ไหมผมก็จำไม่ได้นะฮะตอนนั้นเรื่องราวเป็นยังไงแต่รู้ว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างทำออกมาดีนะฮะ fan-made ที่ทำออกมาดีมากอันนี้คือนั่งยังไม่มีใครมาใช่ไหมบอนนี่ถ้าเกิดมาจะมีเสียงเคาะประตูก่อนนี่รูป Freddy ไฟเขียวๆนี่คืออะไรเออ Freddy ใช่ไหมอันนี้คืออะไรคือมือเออเออเอ้ยปิดปิดหน้าต่างปิดสิปิดหน้าต่างอ๋อต้องกดค้างไว้โอ้โหโอ้เอาแล้วหน้าต่างเปิดแล้ว <laughs> อ๋อคือถ้าเกิดจะปิดผ้าม่านคือต้องกดค้างไว้แล้วก็ยืนเตรียมตัว jump scare เพราะว่าหน้าต่างเปิดแล้วอืม จำไม่ได้ ต้องอย่างนี้ ห้ามนั่ง ถ้านั่งคือผ้าม่านเปิด โอเค ต้องปิดไฟด้วยใช่ไหม ถ้าไม่ปิดไฟคือ คือต้องเปิดไฟเอาไว้ ไม่อย่างนั้นคือเราจะสติแตกนะฮะ ทำไมรอบนี้มากันช้า ยังไม่ตีหนึ่งเลย โอ้เออ มาแล้ว เคาะมาแล้ว ปิดก่อน เฮ้ย ต้องปิดไฟไหม เออ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาไปแล้ว เออ มีเสียง เออ <laughs> ไปยัง โอเคไปแล้ว เสียงจะแบบน้อยใจ แล้วก็ไป อือ อ่า อืมบอนนี่มา เกือบปิดไฟไม่ทัน ไปได้แล้วบอนนี่ เออ โอเค คำถามคือมาทำไมที่นี่ เกี่ยวอะไรกับเรา ทำไมต้องมายุ่งกับเราด้วย เฮ้ย อย่างเงียบนานสิ กี่โมงแล้ว ตีหนึ่ง ตีหนึ่งแล้ว ทุกอย่างยังสงบดีอยู่ คือถ้าเกิด Freddy มาแขนจะมาก่อน นะ นี่ไง พูดปุ๊บมาปั๊บ เคาะก่อนทีหนึ่ง โอเค ปิดไฟ ปิดพับ ดูนะ ประตูเปิดพอดี บอนนี่มาพร้อม Freddy ทำยังไงล่ะ บอนนี่เข้ามาหรือเปล่า ได้ยินเสียงเปิดประตูเมื่อกี้ Freddy ไปแล้วนะ เออ หรือว่าเสียงเปิดอันนี้ ตู้ ชิก้าหรือเปล่า น่าจะชิก้า บอนนี่ต้องเคาะประตูก่อน โอเค โอเค ฟ็อกซี่ยังไม่มา โอ้โห <laughs> นี่เกมเก่านะ ดูยากจริงๆ Freddy ยังไม่มา โอ้ โอเค Freddy ก็กำลังจะมา เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง มายัง อ่ะ เสียงเปิดผ้าม่าน เอ้ย เปิดประตู ตู้เสื้อผ้า ชิก้าแน่เลย Freddy รีบไปเร็ว อืม ฟ็อกซี่มา Freddy ยังไม่มา อืม ฟ็อกซี่ใช่ไหมเมื่อกี้ โอ้นี่แค่คืนแรกนะ <laughs> คืนต่อมานี่ผมจำไม่ได้ว่าเล่นยังไงตอนนั้น แต่จำได้ว่าเล่นนานมาก เออ ชิก้า ชิก้ามา เดี๋ยวนะ Freddy Freddy มายืนแล้วเหรอ โอ้ย มาพร้อมกันน่ะ โอเค โอ้ <laughs> มาพร้อมกันหมดเลย โอ้ย ขอพักหน่อยได้ไหม เออ โอเค เออ โอ้ ชิก้าคือ jump scare เราเป็นการ stun อย่างเดียวไม่ game over แต่ถ้าเกิด stun คือเราจะทำอะไรไม่ได้ โหเพิ่งจะตีหนึ่ง ว่าไงชิก้าอย่ามองใช่ไหม โอเค เออ โอ๊ยนั่งนั่งนั่งหลับตา ฟ็อกซี่ อืม เราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาไปแล้ว หลับตาอยู่นะ โอเคไปยังไปแล้วใช่ไหม โอเค Freddy จะมา มาแล้ว Freddy มาแล้ว อืม โอเคโอ้ โอ้ มันหลายอย่างจริง ตีสอง ทำไมมันยาวนานอย่างนี้คืนหนึ่ง อ๋อชิก้ามา โอ้มาพร้อมกันเลยบอนนี่ชิก้า ไอ้นี่เรานั่งอยู่ป่ะเนี่ย นั่งอยู่หรือเปล่านั่งอยู่โอเค ไปแล้วทั้งคู่ โอ้ ฟ็อกซี่ใช่ไหมฟ็อกซี่ใช่ไหม ฟ็อกซี่ใช่ไหม ใช่ไหมไม่ใช่นี่ ได้ยินเสียงคืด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  ไม่เห็นมีเลย อ่ะ Freddy ยังไม่มาตีสามแล้ว Freddy มาแล้ว แต่แต่ ยังไม่ยืนที่หน้าต่าง ยืนแล้วอืม อืม <laughs> ไปยัง ประตูเปิดเอ้ย บอนนี่มาพอดีเอ้ยประตูอันนี้ชิก้า เออไปแล้วโอเคโอเค อยู่สิไปด้านนู้นอืม ฟ็อกซี่มาไม่บ่อย เอาเอาเอาบ้านสั่นบ้านสั่น เริ่มกลัว อันนี้ใคร อ๋ออ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หลับตาหลับตา Freddy กำลังมาฟ็อกซี่ก็มา อ๋อ มาสิมาสิใครจะมาก็มา เมื่อกี้ตีสามแล้ว เออเออเออวันนี้วันนี้วันนี้มา <laughs> เหมือนพวกเขาเป็นห่วงเรานะ มาเฝ้าเรา หลับหรือยังเจ้าหนู ถึงเวลานอนแล้วนะ มีซันกับมูนไหม โอเค อยู่นานด้วยนะ บอนนี่มาบอนนี่มา โอ้ย <laughs> มากันบ่อยจริงๆ โอเค เออ ตีสาม ถ้าไม่มาพร้อมกันเนี่ยโอเคนะ เล่นได้ อย่ามาพร้อมกัน โอเค บอนนี่มา Freddy ก็มา เออเริ่มสติ เริ่มหลุด เดี๋ยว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  มาแล้ว อืม บอนนี่ไปยังอ่ะ ไปยัง โอเค บอนนี่ไม่อยู่ โอเค ชิก้าไม่อยู่ Freddy ไปแล้ว ฟ็อกซี่ยังไม่มา เราไม่ค่อยได้ยินเสียง เออ ใครเปิด ชิก้า อ่ะฮะ Freddy ไม่มา ฟ็อกซี่ยังไม่มา โอ้ยจอสั่นมาก อ่า ฟ็อกซี่มา หลับ ขึ้นมายัง ขึ้นมายัง โอเค ขึ้นไปแล้ว Freddy อะ Freddy ไม่ได้มานะ โอเค โอเค ตีสี่แล้ว อืม บอนนี่ ชิก้า เอ้ย ไฟจะดับสิ อือฮะ ต้องเปิดไฟเอาไว้ ไม่งั้นสติหลุด อ่าฮะ Freddy แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้ ประตูอะไรเปิด ชิก้าเหรอ เออ ประตูอะไรเปิดเมื่อกี้ ตู้ใช่ไหม โอเค เออ เออ วันนี้ไม่มา ชิก้าไปแล้ว โอ้ วันนี้ นั่งสิ โอ้ โอ้ย จออย่าสั่น โอเค โอเค ฟ็อกซี่ล่ะ ชิก้าไม่อยู่ วันนี้ไม่อยู่ ฟ็อกซี่ยังไม่มา เออ เออ ชิก้าไม่มานะ วันนี้ไม่มา มาแล้ว Freddy โอ้ย ชิก้าเปิดอยู่ ชิก้าเปิดตู้อยู่ ไปยัง ต้องปิดผ้าม่านแล้ว อืม โอเค ไปละ โอ้ บอนนี่ ชิก้า ฟ็อกซี่ไม่มา เออ Freddy จะมา คนอื่นล่ะ ไม่มีนะ อย่าเพิ่งมาตอนนี้นะคนอื่น เออ อืม Freddy โอเคไปละโอ้ ชิก้าไม่อยู่บอนนี่ไม่อยู่ ตีห้าแล้ว โอ้บอนนี่ บอนนี่หรือชิก้าชิก้า เออ เอ้ยฟ็อกซี่ก็มาหลับตา เอ้ยเมื่อกี้ โอ้ย ชิก้า stun เรา เมื่อกี้ เหมือนเห็น Freddy ที่หน้าต่าง ผ่านไหมเนี่ย อันนี้คือเราโดน stun อยู่ โอ้ยไม่รอดโถเอ้ย สติหลุดฮะออกมาข้างนอก เอ๊ะ อ้าว อ้าว เอ๊ะ ใครนะ <laughs> ผมไม่ได้ปิดไฟใช่ไหมเมื่อกี้ อืม โอ้เสียงใครกรี๊ด อ่ะชิก้าไม่อยู่ โอเค ตีสาม ชิก้าบอนนี่ Freddy ฟ็อกซี่ อ่ะฮะชิก้าเปิด นั่งครับ โอ้ยสติหลุดอีกแล้วอ่ะ เสียงเหมือนฟ็อกซี่คลาน ปิดแล้ว โอเค โอเค อ่ะ Freddy จะมา อือฮึมาแล้วอืม อือฮึไปแล้วจะเปิดประตูเปิดไหมไม่เปิด บอนนี่ไม่เปิดฟ็อกซี่ไม่มา ชิก้าไม่อยู่ โอเคตีสาม <laughs> เพิ่งจะตีสาม แต่ทำไมมัน สติหลุดเร็วมากเลย ชิก้าใช่ไหมโอเค สติหลุดง่ายมากเลยอ่ะ โอเค เออ อืม มาแล้วฟ็อกซี่ นอน หลับตา ฟังเสียง โอเค อ่ะฮะ Freddy ไม่มาบอนนี่ เปิดไหมไม่เปิด ชิก้าไม่มา อ่ะ Freddy มาแล้วรอแป๊บหนึ่ง ฟ็อกซี่ไม่อยู่นะ มาแล้วอืม ไปยัง ไปแล้ว อือฮะ สี่สี่ โอโอชิก้า ใช่ไหมใช่ ปิดแล้ว จะเปิดไฟ โอเค เออ อือฮะ Freddy วันนี้ ฟ็อกซี่ Freddy ชิก้าไม่ได้เปิดนะ โอ้โห อืม Freddy มา โอ้ยบอนนี่ก็มา บอนนี่ปิดประตู ปิดประตูโอเค เออ ไปยัง โอ้ อย่าบอกนะว่าเข้ามาแล้วโอ้โห <sighs> เต็มไปหมดเลยโอ้โห